เริ่มแล้วค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดียามบ่ายค่ะ
<laughs> สวัสดียามบ่ายก่อนที่จะ ไปที่เวทีใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสวนาใหญ่ตอนบ่ายโมงครึ่งของพี่โจนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมา พาพี่น้องเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเราอาจจะกำลังรับชมอยู่นะคะ มาเยี่ยมบูธเครือข่ายก่อน บูธแรกที่เราจะพามาเยี่ยมก็คือบูธลูกยักษ์ค่ะ
คาเฟ่
คาเฟ่นะคะ เป็นน้องๆจากปูทะเลมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ค่ะ
โตกันจนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ทำอะไรได้แบบ โอ้โห น่าชื่นใจมากค่ะผอ.จอยคือ
เป็นผู้ประกอบการสังคมแล้วอ่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าศูนย์มาบเอื้องเรามีโรงเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็โรงเรียนของเราได้กระจายกันไปอยู่หลายพื้นที่ในเครือข่ายเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีงานน้องๆก็รวมตัวกันมาเปิดบูธอันนี้นะคะ
ค่ะ
ชวนมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับบูธของเด็กนักเรียนปูทะเลหรือว่าลูกยักษ์
อ่า ลูกยักษ์คาเฟ่นะคะ
อ่าชวนลูกชวนลูกยักษ์มาแนะนำแล้วก็มาเล่าเรื่องสักคนหนึ่งน้องเปี่ยมอ่
โอเค
ค่ะ สวัส
า
คนนี้ชื่อน้องเปี่ยมค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีพี่ตู่ค่ะ สวัสดีพี่จอยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเปี่ยมปีไหนแล้วลูก
ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสามค่ะ ผู้ประกอบการสังคมค่ะ
ที่อาสมศิลป์
ที่อาสมศรีนะคะ
ค่ะ ก็คือเป็นเด็กปูนะ น้องเปี่ยมนี่จะเป็นที่รู้จักกัน
ใช่
<laughs> ทำกิจกรรมทำกิจกรรมเยอะค่ะ
ไม่ไม่หนูอยู่
ค่ะ โอเค
โหอุปกรณ์แบบว่ามืออาชีพทุกชิ้น
เอ่อตอนนี้อ่าก่อนหน้านี้ก็คือเราเปิดร้านอยู่ตรงนี้นะคะ
ปูทะเล
ใช่ค่ะ
ปกติ
คาเฟ่
ทุกคนเข้ามาก็คือจะเจอร้านปูทะเลคาเฟ่อยู่ตรงนี้
เรา
แล้วก็อุปกรณ์ไม่ได้เยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มีแบบอะไรนิดหน่อย แต่ตอนนี้พี่มาโหทำไมอุปกรณ์มัน
อลังการใช่ไหมคะ
พัฒนาการอลังการงานสร้างอะไรขนาดนี้ค่ะ
ก็
อ่า ให้เปี่ยมเล่าให้ฟังหน่อย
เรา เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เป็นปูทะเลคาเฟ่เร่ร่อนใช่ไหมเฟิร์สเฟิร์สได้
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นคนเริ่มต้นมาตั้งแต่กับพี่อ๋อ
บาริส
ค่ะ
ครับ
ต้าหมายหนึ่ง
บาริสต้า
บาริสต้า
หมายหนึ่ง
มือหนึ่งบาริสต้ามือหนึ่งค่ะ
<laughs> หมายหนึ่ง
ใช่ค่ะ จนแบบทุกคนก็เห็นว่าพอมามาเอื้องเราก็จะเปิดหน้าร้านอยู่ที่อาคารบ้านดิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอโควิดมารอบที่สองแล้วเราก็ทำให้เรามารวมตัวเราหรือว่ามาเปิดร้านที่นี่ไม่ได้ เราก็เลยกระจายกันไปเรียนค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ปูทะเลก็อยู่หลากหลายพื้นที่
ค่ะ อ่า
ทีม ที่สนใจมีความเชี่ยวชาญเรื่องขนมหรือว่ากาแฟ เอ้ยกาแฟ
ค่ะ
กาแฟก็มารวมตัวกันอยู่ที่ปาจีนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อยากที่จะลองประกอบทำร้านกาแฟจริงจัง ก็เลย
อืม
ศึกษาหา วัสดุเขาเรียกเครื่องมือเพิ่ม
ค่ะ
เครื่องมือ
เติม
อ่า เป็นแบบ learning by doing แล้วอุปกรณ์พวกนี้ใครเป็นคนหาคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์สหรือว่าใคร
อันนี้เป็นทางพี่อ๋อค่ะ ที่เป็นพี่
อืม
ครับก็ช่วยกันดูครับ
เลี้ยง ใช่ค่ะ
อ่าช่วยกันดูนะคะ แล้วเฟิร์สเป็นยังไงบ้าง คือเฟิร์สเริ่มจากตั้งแต่ชั้นมเลยเนาะ ม
แต่มห้า
มห้าเนาะ
ห้า
ครับ
ตอนนี้คือเดี๋ยวจะเข้ามหาลัยแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมันมันมีพัฒนาการเรื่อยๆมายังไง จนกระทั่งมันดูจริงจังเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
<laughs> ก็ คือผมทำแล้วผมสนุกกับมัน
ค่ะ
อันนี้ผมก็เลย เริ่มศึกษามันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้ไอเรื่องกาแฟเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ
เยอะครับ
ค่ะ
ผมก็ทำไว้ด้วยก็สนุกสนุกกับมัน
อ่าคือมีฉันทะมีความรักและสนุกด้วยทำไปยิ่งสนุกค่ะ
ครับแล้วทีนี้ ใช่ ใช่ครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็ หาให้ได้ระดับที่เกรดพรีเมียมที่สุด
อืม
แล้วก็อร่อยกับลูกค้าด้วย
ค่ะ
เราก็โอเคกับมัน
ค่ะ
ลูกค้าก็โอเคโอเคด้วย
อ่าแต่พี่เห็นส่วนใหญ่อุปกรณ์เรามักจะเป็นแมนนวลนะเหมือนแบบต้องใช้มือใช้พลังเป็นงานคราฟต์อะไรเงี้ยนี่ตั้งใจหรือเปล่าลูก
ใช่ครับ ใช่เป็นแมนนวล อันนี้ตั้งใจเลยครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องไฟฟ้ามันเปลืองไฟเปลืองไฟมาก
เพราะอะไร อ่าก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยอ่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเปลืองไฟค่ะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วทีนี้ สองคือเราก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย
อ่าก็แค่บีบกาแฟนี่ก็กล้ามขึ้นแล้วนะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
แต่เราอะตั้งใจว่าเราอยากทำเป็นเหมือนบาร์ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนเรื่องกาแฟ
เออ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าแบบคนเขาอยากที่แบบเอ้ยแล้วถ้าตัวไหนที่เขาอยากไปทำเองง่ายๆที่บ้านเขาก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่ามาลองใช้เครื่องก่อนก็ได้ก่อนที่จะแบบไปซื้อเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเครื่องหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ให้ลอง
ค่ะ อ่า ค่ะ เออแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นความอาร์ตของบาริสต้าบาริสตี้หรือเปล่าคะ
อืม เป็นร้านแบบพึ่งตนจริงๆนะ
ค่ะ เออเป็นร้านแบบพึ่งตนด้วย แล้วก็ใช้แรงใช้กำลังอ่าแต่น้องมีคอนเซปต์ดีนะ ก็คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเพราะมันก็ประหยัดพลังงานด้วย
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็ของพวกนี้มันก็ได้ออกกำลัง
อืม
แล้วก็ดูเป็นงานคราฟต์เนาะดูมีความพิเศษค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเฟิร์สได้เห็นพัฒนาการอะไรในตัวเองบ้าง รวมทั้งรสชาติกาแฟด้วย
ก็ ที่เห็นก็คือ ช่วงสองปีที่แล้วนะครับก็ช่วงนั้นก็เละเทะ
ค่ะ <laughs> เละเทะคือยังไง
<laughs> ยังทำยังทำไม่เป็น
ค่ะ
แล้วก็เหมือนการจัดการระบบต่างๆก็
อ่า
ก็ค่อยเรียนรู้กันมาเรื่อยๆ
ลองผิดลองถูกไปเนาะ
ใช่ครับค่อยลองผิดลองถูกจนทุกวันนี้
อ่า
ทำได้ดีแล้ว
เออ กาแฟอร่อยมากขอบอก
แต่ก็ ครับผม
เออ แล้วยังต้องพัฒนาการอะไรต่อไหม
อ่า
<laughs> ก็มีครับ
ที่ตั้งใจจะไปเรียนรู้ยังอะไรต่อไหมคะ
ก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับตอนนี้อยากอยากจะลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ไปดูชาวชาวที่ชาวบ้านที่เขาปลูกกาแฟด้วย
อ่า
ก็อยากไป
อืม
คือไปค้นหาเมล็ดกาแฟแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับชุมชน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปสักที ใช่ตั้งแต่ ใช่ครับตั้งแต่ต้นจนจบมาถึงร้าน
ค่ะอ่
อืม
ครับผม
า จากต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะ
ใช่
และอย่างของเปี่ยมเห็นทำขนมด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะก็มีที่เนี่ยค่ะมีน้องที่สนใจเรื่องขนมก็จะ
มา
ค่ะ
เป็นน้องอิงกับน้อง
เลยลูก
ค่ะ
อ้าวน้องอิงอยู่นี่
น้องอิง
อ่าน้องอิงมไหนลูก
<laughs> น้องอิงกับน้องใบปอ มห้าค่ะ
แล้วลูกมไหน
มห้า
มห้าเหมือนกัน สนใจเรื่องกาแฟเหมือนกัน แล้วก็น้องม่อน แล้วก็อีกคนนึงน้องอะไรนะลูก
อาร์มครับ
น้องอาร์มน้องอาร์มก็มห้า
อาม มามามา
มสองครับ
ม
ม
มา
สอง
สองมสองอ๋อเพิ่งเข้ามา
สอง
แล้วอีกคนนึงคือ
อันนี้
ปอครับ
น้องอะไรนะลูก
ปอ
น้องปอ
ปอ
อ่า
อืม อันนี้คือเป็นกลุ่มที่สนใจเรื่องกาแฟและขนมอืม
ใช่ค่ะกาแฟแล้วก็ขนมแล้วก็อ๋อนี่ก็เป็นรุ่นสองที่กำลังถ่ายทอดองค์ความ
ค่ะ ค่ะ
ฝึก
รู้ให้
อ๋อ
ฝึก
ฝึก
คือเฟิร์ส
ใหม่
มา
ก็เฟิร์สกับน้องเปี่ยมก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องอีกทีหนึ่งความรู้ที่เรามีก็คือเหมือนเป็น
ใช่ครับ
เป็นถ่ายทอดส่งต่อความรู้กันไปคลายตะขาบเนาะ
ใช่
ใครตะขาบเลยนะ
อืม <laughs> คลายตะขาบ
ใช่
ชุดก็น่ารักมากพี่ตู่ออกแบบเองโดยไดมอนด์นี่
เออ โอ้ เก่งมากเลย
มีฝันอยากเป็นดีไซเนอร์
ค่ะ
ทำแล้ว
เออก็นี่ไงได้ทำแล้วชุดน่ารักด้วยเลือกสีเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เลือกสีเลือกแบบเองด้วยเหมาะกับคนตัวบางๆนะ <laughs> ออกแบบโดยยึดตัวเองเป็นหลักค่ะ
มีผลผลิตจากเครือข่ายของน้อง
แล้วนี่คืออะไรอ่ะลูก
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเกรียบหอยแมงภู่ค่ะ
ค่ะ
ก็มาจากวิสาหกิจชุมชนจากระยองอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือเหมือนเขาจะต้องเอาหอยแมงภู่ไปขายแล้วเขาก็ต้องคัดไซส์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะเหลือไซส์เล็กๆที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรค่ะเขาก็เลยเอามาประยุกต์เป็นข้าวเกรียบ
อืม เราทำเองเหรออันนี้
อ๋ออันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชน
ๆของชุมชน
อ๋อเรามาช่วยเขาเราช่วยเขาอีก
อ่าเราไป
ที่บ้านที่บ้านน้องอยู่ระยอง
ที อ๋อ ก็เลยไปเชื่อมต่อกับชุมชนที่บ้าน
ใช่
แล้วเมนูอะไรที่เป็นเมนูเด็ดของร้านปูทะเล
ตอนนี้เรา first ทำเมนูใหม่ชื่อว่าอเมริกาโน่อาร์ตค่ะเอาใจสายกาแฟดำที่เราอยากกินกาแฟดำแต่ว่า
อ่า อืม
รักสุขภาพ
อยากได้แบบ แบบเหมือนมีความ art ของรูปร่างกาแฟ
อ่า
อ่า
อ่าเพราะโดยปกติเวลาเราจะทำลาเต้อาร์ตอะไรเงี้ยเราต้องมีฟองนมเนาะเขาถึงจะแบบ
ใช่ต้องมีฟองนมค่ะแต่อันนี้เราใช้ช็อตกาแฟมา
ถึงจะ
เป็นฟองนม
ที่สกัดมาแล้วก็มาตีตีเป็นขึ้นฟอง
อ๋อตีฟองก็คือคนที่ไม่กินนมกินกาแฟดำก็จะสามารถกินแบบ
ใช่ กินได้
เป็นอเมริกาโน่อาร์ตอัน
นะครับ
ใช่ค่ะฟองนุ่มเหมือนกัน
นี้คิดเอง
อ่าผมอันนี้ไปดูเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็มาลองทำเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็ทำได้ดีแล้วก็อร่อยนะคะก็
ครับผม
ช่างภาพก็ยืนยันได้นะคะว่ามากินทุกวันเลย
เราเทสกันมาแล้วทุก
ครับ
โอเค
คน
ส่วนพี่ก็กินตั้งแต่ first ทำหกบ้างทำแบบ <laughs> อะไรแตกบ้างอะไรเงี้ยจนถึงตอนนี้ก็เห็นพัฒนาการนะคะแล้วก็เห็นความรักด้วยเออก็เห็นกาแฟอร่อยมากมีอะไรอยากจะสื่อสารถึงพี่น้องเครือข่ายไหมลูก ที่อยู่ข้างทางบ้านตอนนี้ค่ะปูทะเลอยาก็เล่าอะไรไหม
ก ตอนตอนนี้พวกเราไปเปิดหน้าร้านอยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะแล้วก็งานเครือข่ายถ้าเราสามารถที่เข้าร่วมได้เราก็จะพาบูธกาแฟไปเปิดบริการทุกท่าน
ค่ะ อ่าแต่
แล้วรอแบบรอชิมแล้วก็คอยติดตามพวกเราที่เพจ Facebook ปูทะเลคาเฟ่
อ่าแต่ว่าที่พี่คุยกับพี่อ๋อเห็นบอกว่ารอบนี้มาเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจจะให้บริจาคด้วยคือตั้งใจมาแจกเลย
ใช
ใช่ค่ะ
ให้
่
ต้อง
ทำให้ทุกคนกินฟรีทุกเมนูอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่มาเขาก็จะมีบริจาคมีอะไรอะเนาะแต่ว่าหลักๆหลักๆก็คือเหมือนสอนเรื่องการให้ก่อนตามหลักบันไดเก้าขั้นอ่าโอเค
สนับสนุนได้ โอเค
ดีมากๆเลยขอบคุณมากให้กำลังใจนะคะลูก
เดี๋ยวตามให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่อร่อยจริงถ้าไม่อร่อยพี่จะบอกว่า
ค่ะ
จะบอกว่า
ไม่อร่อย
ตามมาชม
ให้ใส่รหัสลูกยักษ์เด็กปูอู้หูจริงๆ
ใส่รหัส
อ่า
โอ้โห
โอเคอ่าใส่รหัสค่ะอันนี้คือทางบ้านบอกมาใช่ไหม
ทางบ้านบอกให้ใส่รหัส
ใช่
ใส่รหัสอะไรนะ
ลูกยักษ์เด็ก
ลูกยักษ์
ลูกยักษ์เด็กปูอู้หูจริง
ปู อู้หูจริงๆ
เขาเขาใส่รหัสให้เรา
อ๋อก็ใส่รหัสให้
ๆเออ
เราใส่รหัสคืน
เรา
เราใส่รหัสคืนหน่อย
หน่อย
แต่
ใส่ใส่
รหัสขอบคุณนะ
มา
อ่ะเอาเลยค่ะใครสั่ง
น้องอิง
ปูทะเลทั้งหมดใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะลูกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะจอยหลังจากนี้เราไปต่อนะคะ
เราจะไปบูธของเครือข่ายอื่นๆต่อไปนะคะ
โอเค
มีลูกยักษ์แล้วเดี๋ยวไปดูพ่อแม่ปูทะเลพ่อแม่ของลูกยักษ์
อ่าซึ่งซึ่งก็มาเปิด มาเปิด
มาเปิดบูธด้วยค่ะ
มาเปิดบูธเหมือนกันนะคะ
นำผลผลิตจากป่าก็คือเอ่อเมล็ดพันธุ์กล้าไม้ต่างๆ
ค่ะ อืม
ที่จะมาขยายพันธุ์
อ๋อ นั่นไงเขาเก็บกลับไปแล้วนี่
มีต้น โอ้ขนกันไปเยอะเลยแม่สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
แม่แม่มาเล่าเรื่อง กองทุน กองทุนต้นไม้หน่อยแม่กุลแม่กุลเร็ว ปูทะเลเรามีแม่ปูค่ะ ที่เป็นเหมือนครูของเด็กๆเหมือนกันเป็นครอบครัวที่เราดูแลเด็กๆนักเรียนนะคะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เขาตั้งกองทุนขึ้นมา เพื่อจะใช้สนับสนุนการเรียน
อ่า
เด็กๆที่นี่เรียนแบบไม่มีไม่ต้องเสียค่าเทอมนะเรียนฟรีศูนย์บาทเนาะแต่ว่าเด็กๆก็ต้องมีทุนในการไปทำกิจกรรมนะคะในพื้นที่ต่างๆด้วยพ่อแม่ก็เลย
อ่าศูนย์บาทศูนย์บาทค่ะ อืม อืม
สร้างโครงการนี้
ช่วยกันระดมทุนอ่ะไปดูเดี๋ยวไปดูว่า
<laughs> อ่าแม่กุลเป็นแม่ของน้องนกเอี้ยงนะคะ
ค่ะ โอ้ น้องนกเอี้ยงติดขินตะกอนแล้วเนาะโตแล้วค่ะ
อันนี้ไลฟ์อยู่ทางบ้านติดตามด้วยค่ะ ให้แม่เล่าเล่าถึงโครงการที่เราทำกล้าไม้ตรงนี้
ค่ะ
เพื่อจะเป็นกองทุนให้นิดนึงนะคะ
โอเค
ค่ะ ก็คือ
แม่แม่กลุ่มแม่เรารวมตัวกันยังไง
ก็คือเริ่มจากเรา ที่อาจารย์ยักษ์บอกคุยให้ สอนเราเรื่อง ว่าอยากที่เราที่จะช่วยลดโลกร้อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาอยู่ตรงบูธก็ได้ค่ะ
แล้วก็การปลูกต้นไม้อ่ะเป็นสิ่งที่ ที่
ย้อนแสง
ค่ะจะช่วยเรื่องนี้ด้วย
อันนี้คือบูธของคุณพ่อคุณแม่นะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละค่ะ แล้วก็พวกเราก็เลย แล้วอาจารย์ก็พูดถึงต้นยวนผึ้ง
ค่ะ
ว่าถ้าเราจะฟื้นฟูระบบนิเวศเนี่ย
พี่เช็คไม่ได้
ต้นยวนผึ้งเนี่ยจะช่วยได้ ดีมาก เพราะเนื่องจากว่าต้นยวนผึ้งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
จะเรียกผึ้งมาอยู่ พอผึ้งมาอยู่เนี่ยผึ้งก็จะช่วยกระจายพันธุ์
ค่ะ อ่า
ได้เป็น มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็เป็นความมั่นคงทางอาหารและยาด้วย
อืม ค่ะ
แล้วเพราะว่า
ค่ะ
นอกจาก เป็น พืชใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อ
ค่ะ
สมุนไพรทั้งหลายแล้วเนี่ยก็ยัง น้ำผึ้งเนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่าความมั่นคงอาหารใช่เป็นกระสายยาที่ที่ดีมากๆที่จะหาได้ยากใน
อาหารยาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในอนาคต
ค่ะ แล้วคุณแม่จริงๆบ้านอยู่ไหนคะ
จาก บ้านอยู่ชลบุรีเนี่ย
อยู่ชลบุรี แล้วยวนผึ้งนี่หามาจากไหนคะต้นยวนผึ้งคือต้นไหนเอ่ย
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วแม่ไม่มีความรู้เรื่องต้นยมผึ้งเลยต้องอาศัย
ค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อกับคุณแม่แม่แค่แบบ
อ่า ค่ะ
คิดว่าที่อาจารย์ยักษ์พูดเนี่ย เราน่าจะนำมา
ทำต่อ
เออทำต่อเพราะว่าอาจารย์ยักษ์มีความคิดที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ดีมาก
อ่า
แล้วเราก็เลย มีพ่อมีคุณพ่อก็เลยไปตามหาค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือ
เจอคุณแม่วิ
ช่วยเพาะต้นยวนผึ้งด้วย
ใช่ค่ะ
แม่เป็นคนเพาะค่ะ
ค่ะ
แม่เป็นคนพ่อแล้วคุณ
อ๋อแล้วไป
อยู่ที่สระแก้วค่ะ
พ่อ
อ๋อ แล้วไปเอาต้นดั้งเดิมมาจากไหนคะ
เนี่ยค่ะ
พ่อเป็นคนหา
ไปเอาต้นพันธุ์มาจากไหนคะพ่อ
คือเอาจากเครือข่ายครับผมมามามาจากจังหวัดเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วเริ่มเริ่มเพาะจากอะไรตอนแรกได้มากี่ต้นก่อน
มันเป็นเมล็ดครับผม
ค่ะ
ซื้อเมล็ดมา
เมล็ดเล็กมากเลยครับ
อ๋อ
ซื้อเมล็ดเข้ามาขอซื้อเข้ามาแล้วก็มาเพาะแม่เวียงเขาเพาะเราเรามีหน้าที่หาเมล็ดเห็นไหมครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม่มีหน้าที่
แม่เขาชำนาญเขาก็เพาะ
อ่า
เพาะก็ไม่ชำนาญหรอกไม่เคยเพาะแต่
อ๋อ เออ ค่ะ
แต่บังเอิญมันมีบุญมาก
แต่เก่งมาก
ค่ะ
<laughs> พอได้
เพาะแล้วก็ขึ้นได้มาเยอะเลย
ครับได้
ค่ะ
แล้วก็คือนี่ก็คือเอามาแบ่งปัน
เยอะเลยครับ
แล้วก็เอาเข้ากองทุนลูก
ค่ะ
ใช่
ปู
ของลูก
ใช่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่
เอา
แม่พ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละค่ะ
ค่ะก็ช่วยสนับสนุนเพราะว่าลูกมาเรียนที่นี่ก็ศูนย์บาท
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
จ้า
ใช่
เรียนทุกวิชา
ใช่
ใช่
ใช่ ทุกวิชาแล้วพ่อแม่ก็เรียนด้วยไม่ใช่ว่าลูกอย่างเดียวอะค่ะที่เนี่ย
เรียนทุกวิชา ค่ะ อ่าแล้วการได้มาทำแบบนี้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ได้เรียน
แล้วก็ได้แบ่งปันซึ่งกันและกันในเครือข่ายนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
อืมความรู้สึกมันมันดีมากๆ
ค่ะ
ความรู้สึกมั่นคง
ค่ะ
ทางใจเนี่ยมันมันเกิดขึ้นยากมากเลยนะถ้าเราไม่ลงมือทำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องลงมือทำพอลงมือทำแล้วมันจะ
ค่ะ คือความ คือเรารู้สึกว่าแต่ก่อนเวลาเราจะหาความมั่นคงอ่ะ มันต้องมีเงินเยอะๆมีอะไรทุกอย่างที่เราสะสมไว้
ใช่ใช่ ใช่เลย
แต่พอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าความมั่นคงทางใจมันมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นความมั่นคงที่
มันเกิดขึ้นจริง
ยั่งยืน
ๆใช่แล้วก็มันก็สร้างสร้างสร้าง อย่างอย่างเราเห็นเนี่ยอย่างบรรยากาศของเอื้องเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศที่
ค่ะ
ที่แตกต่างนะที่แบบพอเรามาแล้วมันเป็นบรรยากาศของการให้
ค่ะ อ่า ค่ะ
การแบ่งปันอ่ะซึ่งมันหาได้ยากมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันรู้สึกดีมากๆ
อืม
ถ้าเกิดเราได้อยู่ในสังคมแบบนี้ความรู้สึก
อืม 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 ก็คือบรรยากาศของการให้การแบ่งปันมันทำให้เรารู้สึก มันเรารู้สึกได้
เออมันรู้สึกภายในมันรู้สึกเข้าไปซึ่งซึ่งไม่สามารถบอกกล่าวกันได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าไม่สัมผัส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราแม่แบบว่าถ้าเราอยากที่จะ ได้สังคมแบบนี้หรือว่าได้ ได้อยู่ในสังคมแบบนี้เราต้องก้าวขาออกมา แล้วก็ลงมือทำเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยแม่รู้สึกอบอุ่นมากเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็อาจารย์ยักษ์อยากทำต้นนี้มีข้อเสนอตัวมาแม่เสนอตัวมาทั้งที่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้เลย
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เป็นพ่อแม่ของน้องปูเหมือนกัน
ไม่ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าลูกๆก็ไป
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
เรียนกับพี่อ๋อนั่นแหละ
อ่า ที่ปาจีนใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
อ่า ก็เลยได้อยู่ได้มาทำงานร่วมกัน โอเคค่ะแม่ขอบคุณมาก แล้ววันนี้ก็คือเหมือนเอาต้นไม้มาแบ่งปันแจกจ่ายด้วย แล้วก็จำหน่ายด้วยเอาทุนเข้าโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ในราคาที่ถูกมากเพราะว่าตอนแรกที่อาจารย์ยักษ์พูดถึงต้นยวนผึ้งเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปตามหาต้นยวนผึ้ง ในตลาดเนี่ยจากต้นละร้อยขึ้นไป สองร้อยห้าสิบขึ้นไปสี่ร้อยขึ้นไปพัน
อ๋อ ค่ะ
โอ้ยตายแล้วเรานึกว่าโอ้ยตายแล้วเนี่ยอาจารย์อยากที่ให้เกิดความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ในโลกของ
อืม ทุนนิยมอืม
ใช่เพราะว่าคนก็จะเอาไปเพื่อกำไร
คือถ้าปั่นราคาต้นไม้ขนาดนี้เออ
ใช่แล้วใครจะคนจนมีโอกาสปลูกเหรอนี่
ค่ะ
พอแม่มาทำมันก็อ่ามันก็พอได้
เราก็เลย ลองพอดีแม่เก่งมาก พ่อเก่งมากหาหาเม็ดมาได้
มีหน้าที่หานะ
แม่เก่งมากที่เพาะได้
ค่ะ
หายากมากนะคะเนี่ย
แล้วก็เพาะ
เออ
แล้วก็
ได้
ค่ะ
เพาะ
ด้วยอ่ะจากที่บอกเขาบอก
เพาะยากมากเลยครับผม
ค่ะ
ว่ายากมากอ่ะ
ตอนตอนแรกเพาะเนี้ยมันต้อง เหมือนเหมือนกับจะตายไม่ตาย
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องยกออกแดดเข้าหลบ
อืม
อืม
ฝนอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันแดดฝน
จนรู้ใจกันแล้วตอนนี้
ครับ
อ่า
ถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่คุมก็ได้
ใช่ถ้าไม่
เออ
ศรัทธา
ศรัทธาจริง
ถ้าไม่ศรัทธาทำไม่ได้เนาะ
เออไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เป็นเหมือนดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าเลย
อืม
ๆใช
เรื่องนี้นะ
่
โอเคค่ะ
ก็
ที่ว่าต้องปลูก
แล้วนี่แม่แบ่งปันไปต้นละเท่าไหร่คะ
ต้นละหนึ่งร้อยบาท
โอ้เขาขายกันสองร้อยห้าสิบสามร้อยหนึ่งพัน
จ้ะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนี่ขายต้นละแค่ร้อยบาท
ต้นนี้เดียวอ่ะ
เมื่อวานนี้มีเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเขาขอเช่าเท่านี้เขาว่าร้อยหนึ่ง
เดียวนะคะก็คือเหมือน เหมือนให้แล้วล่ะค่ะเหมือนให้เนาะค่ะ
ใช่
โอ้สุดยอดขอบคุณมากนะคะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อกับแม่ค่ะ
อ่าไปบูธต่อไปค่ะอาจารย์อ่า
ยวนพึ่ง
พี่จอยแนะนำค่ะนี่ไงต้นยนต์ผึ้งทำอะไรได้บ้าง
น่ารักมากเด็กๆทำให้ใช่ไหม
บางต้นมีรังผึ้งกว่าหนึ่งร้อยรังสูงห้าสิบเมตรแต่กิ่งก้านด้านบนนะคะ
อ่า
ไอเอ็ม
ดอกมีกลิ่นหอมความพิเศษมีผึ้งมาอยู่อาศัยนะคะ
ดูคนตัวนิดเดียว
อ่านี่คนล้อมรอบอยู่เป็นสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยใหญ่ได้ถึงสิบห้าสิบหกคน
เหมือนเมีย โอ้
ค่ะ
เราไปแบบเร็วๆค่ะพี่จู
อ่าไปแบบเร็วๆนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่เขาพยายามมาเล่าก็ทำให้เกิดความพออยู่พอกินพอใช้ความมั่นคงนะคะ
อ่าเล่าไปเลยค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นกัญชาค่ะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะเป็นพืชสมุนไพร
อ่า อ๋อค่ะ
ที่สำคัญในการพึ่งตนเองอีกหนึ่ง
มันเป็นเครือข่ายกัญชาจากท่าบุญ
จาก
อ่า
มีใช่ไหม
ท่าบุญมี
ค่ะ
คะ
ค่ะจาก
ค่ะ
ก็ตามมาสนับสนุนกันได้นะคะ
โอเคสุดยอด
ค่ะ
นี่แปรรูปหลายอย่างมาก
มากเลย มีแปรรูปและมีผลิตภัณฑ์จากกัญชาท่าบุญมีนะคะ
ค่ะ ชิมนิดนะคะ
ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
แหนมเห็ดกัญชาค่ะ
แหนมกัญชา
เป็นแหนมกัญชานะคะกินแล้วจะหลับ
ชิมค่ะ
อันนี้ก็
ไหมคะ
ยิ้มยิ้มรื่นเริง
มีการมีการรับรอง
กินแล้วจะรื่นเริงตอนบ่าย
รับรองด้วยด้วยประธานวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ่า เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะถูก
อ่า อ่าอันนี้
ค่ะ
ต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตาม
จ้า
อ่า
กฎหมายแล้วก็เป็นแห่งแรกที่ได้รับอนุญาตปลูกกัญชาในจังหวัดชลบุรี
แล้วกัญชา อ
ได้รับอนุญาตแห่
ค่ะ
๋อ
งแรกในชลบุรีอ่
อืม
ค่ะ
า
เพราะกัญชาเป็นยาค่ะ
กัญชาเป็นยานะคะ
ค่ะ
อืมกินแล้วจะยิ้มนะ
<laughs> อารมณ์ดีค่ะ
ตาจะเริ่มเยิ้ม